สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงสีสรุปหวยในมือนี้เนาะค่ะวันที่สิบห้าแล้ววันนี้ ปู่ดำคำหมื่นนะคะเรียกปู่ดำคำหมื่น ปู่ดำคำหมื่น งวดประจำวันที่สิบหกนะคะ แปดห้าเก้าสามเก้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าข้างล่างศูนย์ ห้าเนาะค่ะ แปดห้าห้าแปดก็อย่าลืมตัดเล่นเด้อค่ะเด้อ ตัดเล่นน้ำเนี่ย สามตัวตรงเลยนะสามเก้าห้าแปดแปดห้าเก้านี่เนาะ หนึ่งเจ็ดสาม แล้วอาจารย์ตีนะคะอาจารย์ตีเบิ้งสถิติเบิ้งเพิ่นก่อน ก็ได้ค่ะ อาจารย์ตี สถิติข่าวแปดเก้าสี่นะคะ วันที่หนึ่งมีนา วันที่สิบหกมีนาห้าหกสามนะ ก็มีเลขสี่ตัวเท่านั้นนะคะตัวนี้เป็นเลขสามตัวถ้าจะซื้อสองตัวก็มีสี่ตัวเท่านั้นเอาเก้าสี่คือดูแท้เป็นเก้าหกวันนี้ เป็นเก้าหกนะคะ ใช่ไหม เขียนวันที่กับพิษเพิ่นวันนะ แล้วก็งวดวันที่สิบหกเมษาก็สองสองเจ็ดงวดวันที่สอง ก็สามแปดแปด นี่คืองวดวันที่นี้นะคะ อ้าวหนึ่งเจ็ด สี่ห้าสี่เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ หนึ่งสี่ห้าสี่สี่ห้าแปดสี่ห้า หนึ่งหลักร้อยคือหนึ่งสี่แปดนะคะหลักส่วนหลักกันนี้ก็คือตัวนี้ละ สี่ห้าสี่เจ็ด หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ด หลักร้อยคือหนึ่งกับสี่กับแปดค่ะ เนาะแปดหนึ่งห้า นะคะสี่หนึ่งห้าไป สายล่างวิ่ง วิ่งสี่พี่ชายอาจารย์ตีอ๋อเลขพี่ชายอาจารย์ตีนะคะ สี่เจ็ดแล้วก็สี่หนึ่งข้างล่างค่ะ ค่ะ อันนี้คือเลขอาจารย์ตีนะคะ แล้วก็ ดับแม่สาวดับตัวไหนดับเก้าหกกับสามสองนะกับแปดแปดแปดเจ็ดหนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์ห้าห้าศูนย์ดับบนนะคะดับบน เก้าสองดับล่าง นะคะ สามแปดแปดสามดับล่าง เอาเลขดับนะคะ ดับบนแปดแปดแปดเจ็ด เอาคนบ่สนใจบันไดดอกอย่าว่าดับเนาะ อันนี้คือ ล่าง เซียนหนองคาย ศูนย์หกศูนย์แปดค่ะ ศูนย์หกศูนย์แปด นะคะ หนึ่งหกแปดห้า เพิ่นจับไปเลยศูนย์หกศูนย์แปดนะคะข้างล่าง แอดกาแฟดำวิ่งแปดลองหนึ่งค่ะเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งแปดแปดสองแปดหกแปดเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งแปดนะคะเน้นที่แปดหนึ่งกับหนึ่งแปดนะคะ วาสนาผ้าด้วยหากับหกค่ะวิ่งหากับหก ห้าสี่หกสี่ห้าเก้าห้าฟันที่ห้าหก เก้าห้าหกเก้าห้าสี่ค่ะ นะคะ อ้าวว่าแมน ลาวตัวนี้ห้าน้อยตัวนี้ ปู่ดำคำหมื่นคลิปก่อนเนาะที่ลงคลิปค่ะ ที่ที่มันออกแปดหานะคะ หมดออกแปดหาอันนี้ เลขรัฐบาลเพิ่น เคยลงครั้งหนึ่งแล้ว คนสกุลจันแปดนะคะรับกินสองกับ เก้าแปดหนึ่งแปดหกข้างล่างหกหนึ่งหกแปดหกเก้านะคะ คนสกุลจันเจ้ารับกินสองกับหกค่ะ บนแปดหนึ่งแปดหกข้างล่างหกหนึ่งหกแปดหกเก้า แม่กัลยา เด่นบนสองกับห้า เก้าแปดสองแปดห้าเก้าสองเก้าห้าค่ะ แปดสองห้าเก้าสองห้าเอาพเน้นที่สองห้าข้างล่างศูนย์กับแปดค่ะศูนย์เก้าศูนย์ แปดแปดสาม ศูนย์สามศูนย์สี่ค่ะ อาจารย์ตีนะคะตัวอาจารย์ตีเอง คัดชุดเด่นหนึ่งกับสองค่ะเก้าหนึ่งเก้าสองสามหนึ่งสามสองศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ผิดอีกแล้วค่ะ น่าจะเป็นศูนย์สองเนาะ ตัวเดียวเก้าหนึ่งค่ะ ตัวเดียวเก้าหนึ่ง จันตี บน งวดก้อนล่างนะคะงวดก้อนล่าง อืมโอ้ งวดนี้บนเจ็ดศูนย์เก้าหกศูนย์ หกศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สามเน้นศูนย์เก้าข้างล่างให้เก้าหนึ่งข้างบนให้ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ดศูนย์สามกันศูนย์ห้า ล่าง จันตี บนล่างก็ปล่อยให้งงเลยนะบัดนี้ ล็อกข้ามเสียนปู่บุญมีงวดก่อนเข้าหกศูนย์เนาะวันนี้เพิ่นกระจับคู่ให้เจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่สี่หนึ่งค่ะ สามตัวก็แปดเก้าศูนย์เก้าเก้าศูนย์ แปดห้าหกเก้าห้าหกอันนี้น่าจะเป็นเลขบนแต่ว่าสี่ตัวนี้ สองตัวเป็นเลขล่างได้เนาะค่ะเนาะแม่วันมาสี่ค่ะเห็นแต่สี่เพิ่นบอกนะสี่เจ็ดสี่ หนึ่งสี่หกสี่ศูนย์สี่สองสี่ค่ะ หนึ่งกับสองมานะคะเจ็ดสองสี่นะ ไม่มีสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยสี่เจ็ดหกค่ะ เด่นที่เก้า เก้ากับสี่คือตัวเด่นตัววิ่งนะคะ ติดต้องติดสี่ติดเจ็ดติดหก มาสี่กับเจ็ดค่ะ เจ็ดน่าจะลงล่างเนาะ เซียนอุตรดิตถ์มาใหม่ๆเมื่อกี้นี่บอก อ๋อหกกับเจ็ดค่ะหกสามหกสี่หกเจ็ดหกเก้าสามเก้าหกเก้า ข้างล่างสามหกสามเจ็ดสามสี่สามสองสามสามค่ะ เซียนหนองคายสูตรเดิมดังเดิมวิ่งหกกับหนึ่งค่ะ วิ่งหกกับหนึ่งนะคะหก แปดหกสี่หกสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามนะคะ เจ็ดหนึ่งสี่แปดหนึ่งสี่หกเจ็ดสี่หกหนึ่งสามค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญข้างล่างนะคะศูนย์ เก้าเจ็ด หกแปดสี่สองแปดหกห้าค่ะ งวดแรกน่ะงวดที่สี่มันให้น่ะออกออกอยู่ตรงหกห้าออกแปดห้าเนาะ แล้วก็หกศูนย์ออกอยู่ศูนย์หกออกอยู่ตรงสองแปดนะคะงวดนี้สิออกอยู่หม้องใดนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ จะเป็นสองแปดบ่ ผู้ใหญ่ใจบุญสูตร เก่านะคะหนึ่งแปดหนึ่งสามตำแหน่งที่เคยออก แปดหกศูนย์ตำแหน่งที่เคยออกวิ่งแปดกับสามค่ะ ถ้าสามหนึ่งสามหกสามแปดสามศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์หนึ่งหกสามเก้า อันนี้เลขสามตัวแปดเก้าสามแปดสามหนึ่งแปดหกสามแปดหกศูนย์นู่นน่ะล่ะค่ะ เนาะ จะเป็นสามหกเหรอ หรือเป็นเก้าศูนย์ เป็นเก้าหกก็ไม่ใช่ไหมไม่ใช่เนาะ เป็นเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ตำแหน่งที่เคยออกศูนย์หกอยู่ตำแหน่งที่เก้ากับศูนย์ค่ะเนาะ โอ้แปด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  อยู่ตำแหน่งที่เก้าวันนี้ก็น่าจะเป็น เป็นแปดเนาะ น่าจะมีสามนะคะน่าจะมีสามสามเก้าสำคัญค่ะ สามเก้าก็สำคัญนะคะ จานท่องฟ้าขาดให้เก้าข้างบนตัวเดียวสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดนะคะเนาะ ค่ะวัฒนาผ้ารวยค่ะท่านผู้ชมเขียนให้แล้วเนาะค่ะเนาะ หนึ่งสี่สองสี่หนึ่งแปดเน้นหนึ่งสอง วิ่งหนึ่งกับสองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งแปดสามสองแปดค่ะนี่วัฒนาพารวยนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกันสั่งซื้อขี้มาได้เบอร์โทรคือในหน้าจอ ศูนย์เก้าสองแปดแปดเก้าสองห้าหกแปดค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ